นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีจินตคณิต ภายใต้กระบวนการจัดการเรียนรู้ RATHA MODEL
ผู้สร้างนวัตกรรม นางสาววันวิสาข์ ขันทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศ
โรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศ มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านคณิตศาสตร์ โดยวิธีจินตคณิต ในระดับชั้นอนุบาล ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน พบว่าการจัดการเรียนการสอนจินตคณิต ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาสมองทั้งสองซีก นักเรียนมีสมาธิจดจ่อได้นานขึ้น มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาการคิดเชิงเหตุผล การคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว และมีความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ ที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ มีทักษะการคิดคำนวณ คำนวณเลขได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และมีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ที่ดี ส่งผลที่ดีต่อการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป ผลของการเรียนจินตคณิตดังที่กล่าวข้างต้น ทำให้ผู้บริหารเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนจินตคณิต จึงได้มีการขยายผลจากการเรียนในระดับปฐมวัย สู่การเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้ดำเนินการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ โดยใช้จินตคณิตให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน
และจากการจัดการเรียนการสอนจินตคณิต ทำให้ครูผู้สอนได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีจินตคณิต ภายใต้กระบวนการจัดการเรียนรู้ RATHA MODEL เพื่อเป็นแนวทางและกระบวนการจัดการเรียนการสอนจินตคณิตสำหรับครูและผู้ที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการพัฒนาทักษะทางด้านคณิตของนักเรียนต่อไป
จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีจินตคณิต สอง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการคิดคำนวณที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ สาม เพื่อสร้างเจตคติที่ดีแก่นักเรียนในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และ สี่ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนจินตคณิตเป็นไปอย่างเป็นระบบ ง่ายต่อการที่ครูผู้สอนจะนำไปใช้จัดการเรียนการสอน จึงได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีจินตคณิต ภายใต้กระบวนการเรียนรู้ RATHA MODEL โดยมีกระบวนการดังนี้ กระตุ้นความรู้เดิม เพิ่มเติมความรู้ใหม่ ใส่ใจฝึกย้ำทวน ประเมินให้แม่นยำ นำไปใช้พัฒนา กระตุ้นความรู้เดิม เป็นการทบทวนความรู้เดิม หรือกระตุ้นให้ผู้เรียนระลึกถึงความรู้เดิม เป็นการช่วยให้ผู้เรียนดึงข้อมูลเดิมที่ในหน่วยความจำระยะยาว ให้มาอยู่ในหน่วยความจำเพื่อการใช้งาน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมในการเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ เพิ่มเติมความรู้ใหม่ เป็นขั้นตอนของการนำเสนอเนื้อหาใหม่ เป็นการสอนเด็กด้วยสูตรใหม่ที่มีความซับซ้อนหรือยากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความตื่นเต้นท้าทาย และสนใจอยากเรียนรู้ ใส่ใจฝึกย้ำทวน ให้ผู้เรียนได้ฝึกทำโจทย์ซ้ำ และฝึกฝนเพิ่มระดับความเร็วขึ้นเรื่อยๆ เป็นการฝึกฝนให้เกิดความแม่นยำ สามารถนำความรู้ใหม่ไปผสมผสานกับความรู้เดิม ที่ผู้เรียนได้เคยเรียนมาแล้ว ประเมินให้แม่นยำมีการทดสอบความแม่นยำของความเร็ว เป็นการประเมินความเข้าใจของผู้เรียน ว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด นำไปใช้พัฒนา นำผลการทดสอบหรือผลการประเมิน ไปใช้ในการพัฒนาการสอนของครู และเติมเต็มให้กับผู้เรียนต่อไป ประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรม ปัจจัยความสำเร็จเด็กมีการพัฒนาสมองทั้งสองซีก มีสมาธิจดจ่อได้นานขึ้น มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา การคิดเชิงเหตุผล การคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว และมีความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ ที่เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ มีทักษะการคิด คิดเลขได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และมีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ที่ดี ส่งผลต่อการเรียนในระดับที่สูงขึ้น ครูมีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ มีความพร้อม และความตั้งใจที่จะจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ และให้การสนับสนุนในทุกๆด้านเป็นอย่างดีผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนสนับสนุน เป็นผู้ช่วยเหลือกระบวนการเรียนรู้ และสนับสนุนด้านทรัพยากร ผู้ปกครองและชุมชน มีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างมาก โรงเรียนมีรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีจินตคณิต ภายใต้กระบวนการเรียนรู้ RATHA MODEL ข้อระวังในการนำผลงานไปประยุกต์ใช้ จินตคณิตเป็นการเรียนที่เน้นในเรื่องของการฝึกสมอง การฝึกสมาธิ การคิดเลขเร็ว เป็นเพียงผลพลอยได้ การจัดการเรียนรู้จินตคณิตในโรงเรียน จึงควรจัดให้มีการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ตามหลักสูตรทั่วไปของโรงเรียน ข้อเสนอแนะ จินตคณิตเป็นการเรียนที่ต้องใช้การฝึกฝนเพื่อให้คล่อง และสมองสามารถจดจำ วิเคราะห์ว่าจะใช้สูตรใดในการคำนวณ จินตคณิตมีการเพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ จึงจำเป็นจะต้องเรียนตามระดับ เพราะฉะนั้นควรจัดให้มีการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จากการพัฒนารูปแบบ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ โดยวิธีจินตคณิต ภายใต้กระบวนการจัดการเรียนรู้ RATHA MODEL ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ โดยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในด้านของทรัพยากร ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารจัดการคือ บุคคล งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และการจัดการ จนเกิดเป็นภาพความสำเร็จที่ผู้บริหาร ครู และเด็กได้รับรางวัลในระดับต่างๆ และมีการเผยแพร่เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จนเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และในวงการการศึกษา สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรอย่างยั่งยืนต่อไป
เซตศูนย์สองบวกสองบวกห้าลบสี่ลบห้าบวกสองบวกหนึ่งคำตอบสามเซตศูนย์สี่บวกห้าลบห้าลบสองลบอีกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกห้าคำตอบเก้า เก่งมากหลักสิบได้
ตายยังไม่ทันเลย